สัญญาณสำคัญกำลังปรากฏครับ วงการสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทุกคนต้องจับตา กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Coin101 กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ วันนี้เราจะมาสำรวจสถานการณ์ล่าสุด สัญญาณที่น่าสนใจในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลกันครับ
เริ่มกันที่มุมมองจาก Coinbase International นะคะ เขาส่งสัญญาณว่า Altcoin Season กำลังจะมาถึงในเดือนกันยายนนี้ เขามองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจมหภาค แล้วก็การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบที่จะเกิดขึ้น เป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญค่ะ
น่าสนใจครับ Altcoin Season ก็คือช่วงที่เหรียญอื่นนอกจาก Bitcoin มีราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างโดดเด่น แต่ว่าดัชนี CMC Altcoin Season Index ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 42 จาก 100 ซึ่งก็ยังบอกว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ยังอยู่ใน Bitcoin ยังไม่ได้ไหลเข้า Altcoins เต็มที่นัก XRP เองก็ยังเคลื่อนไหวแถว 0.31 ดอลลาร์ เหมือนจะยังไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการมองไปข้างหน้า แต่ถ้าเรามองภาพกว้างขึ้น ใช้ตัวอัตราส่วนทองแดงต่อทองคำหรือ copper to gold ratio มาพิจารณา ก็มีข้อสังเกตว่าอัตราส่วนนี้กำลังบ่งชี้ว่าวัฏจักรทางธุรกิจใกล้ถึงจุดต่ำสุดแล้ว ซึ่งในอดีตจุดนี้มักเป็นสัญญาณก่อนที่ตลาดคริปโตจะเริ่มรอบขาขึ้นครั้งใหญ่ แล้วก็ครั้งนี้มันส่งสัญญาณถึงความเป็นไปได้ของรอบขาขึ้นที่ยาวนานกว่าเดิมค่ะ
ครับ การมองภาพยาวแบบนี้ก็น่าสนใจ แล้วถ้าเทียบกับวัฏจักรของ Bitcoin โดยตรงล่ะครับ มีมุมมองยังไงบ้าง
Collins Talks Crypto ได้พิจารณาเรื่องนี้ค่ะ เขาพบว่ารอบก่อนๆของ Bitcoin ใช้เวลาประมาณ 35 เดือน จากจุดต่ำสุดไปถึงจุดสูงสุด หากรูปแบบนี้ยังเป็นไปตามเดิม จุดสูงสุดรอบถัดไปก็น่าจะอยู่ในช่วงตุลาคม 2025 เพียงแต่ต้องยอมรับว่าผลตอบแทนโดยรวมในแต่ละรอบมีแนวโน้มลดลงค่ะ
ครับ แสดงว่าแม้มีสัญญาณบวก ก็มีความคาดหวังที่สมเหตุสมผลมากขึ้น นอกจากการมองวัฏจักรแล้ว การเคลื่อนไหวของสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องจับตา
แน่นอนค่ะ การที่แซนดี้คอลจาก Franklin Templeton ไปร่วมงาน Ripple Swell ไม่ใช่แค่การปรากฏตัวธรรมดา แต่มันสะท้อนมุมมองเรื่องการเปลี่ยนผ่านโครงสร้างพื้นฐานทางการเงิน ครั้งใหญ่ไปสู่เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Superior Set of Rails เธอเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเร็วกว่าที่หลายคนคาดคิดนำไปสู่เศรษฐกิจคู่ขนาน แล้วก็ลดบทบาทของตัวกลางแบบเดิมลงค่ะ
การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานนี้ก็สอดคล้องกับเรื่อง stablecoins ที่กำลังมาแรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ Brad Garlinghouse CEO ของ Ripple เขาคาดการณ์ว่าตลาด stablecoins จะเติบโตได้ถึง 10 เท่า ซึ่งพันธมิตรอย่าง Straits ก็ออกมาเน้นย้ำความร่วมมือกับ Ripple แล้วก็ชี้ให้เห็นความสำคัญของ Authorized Trust Line หรือ ATL บน XRP Ledger ค่ะ
แล้ว ATL นี่มันสำคัญยังไงกับสถาบันการเงินครับ
ATL ทำหน้าที่เหมือนระบบอนุมัติล่วงหน้า ทำให้สถาบันอย่างธนาคารสามารถควบคุมได้ว่าจะทำธุรกรรมกับใคร ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ ขณะเดียวกันก็ยังใช้ประโยชน์จากความเร็วของ Ledger ในการจัดการ stablecoins หลายสกุลเงินทำให้การโอนเงินข้ามแดนหรือแลกเปลี่ยนสกุลเงินทำได้คล่องตัวขึ้นค่ะ
นอกจากเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้ว ความคืบหน้าของพันธมิตรอื่น ๆ ในเครือข่าย Ripple เป็นยังไงบ้างครับ
ยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องค่ะ อย่าง GeoSwift ก็เพิ่งเปิดตัวบริการชำระเงินในวันเดียวกันสำหรับผู้ค้า Marketplace ส่วน Airwallex ก็มีปริมาณธุรกรรมต่อปีเกิน 2 แสนล้านดอลลาร์ไปแล้ว โตขึ้น 92%จากปีก่อน แล้วก็ TerraPay ก็จับมือกับ Which Money ขยายบริการโอนเงินข้ามพรมแดนเพิ่มขึ้นค่ะ
กลับมาที่ตัวเหรียญ XRP เอง มีความเห็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้นี้ไหมครับ
มีค่ะ ความเห็นจาก All in Crypto มองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเห็นการอนุมัติ XRP ETF ในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง จะเป็นการปลดล็อกสภาพคล่องจำนวนมหาศาล จากกลุ่มนักลงทุนสถาบัน และกองทุน 401K แล้วก็อาจสร้างความประหลาดใจได้มากกว่าตอน ETF ของ BTC หรือ ETH เสียอีกค่ะ
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวครับ แล้วในเชิงเทคนิคล่ะครับ มีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจบ้างไหม
Galaxy BTC ได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับรูปแบบราคา XRP บนกราฟรายสัปดาห์ ว่ามีความคล้ายคลึงกับช่วงปี 2017 ที่การพุ่งขึ้นครั้งที่ 3 เป็นการนำไปสู่การค้นพบราคาใหม่อย่างแท้จริง แม้ว่าในรอบปัจจุบันนี้ การเคลื่อนไหวจะดูช้ากว่าเดิมก็ตามค่ะ
ขอบคุณสำหรับมุมมองทั้งหมดครับ มีปัจจัยใดที่ท่านคิดว่าจะส่งผลกระทบต่อทิศทางตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลมากที่สุดในช่วงต่อจากนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับ
ติดตาม Coin101 สำหรับเรื่องราวและความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจต่อไปนะคะ